วิธีการเร่งดอกและเพิ่มผลผลิตให้กับต้นพริกเมื่อพริกออกดอกแล้ว และจะติดผลได้เยอะขนาดนี้ เมื่อพริกแก่เราจะเก็บผลผลิตไปรับประทานหรือถ้าเหลือเราก็นำไปขายได้เยอะเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้แนวทางเกษตรดีๆลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับเราจะมาเพิ่มผลผลิตให้กับต้นพริกเมื่อเราปลูกต้นพริกแล้วเราจะเพิ่มผลผลิตได้อย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้แนวทางดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ง่ายๆและเพิ่มผลผลิตให้กับต้นพริกได้จำนวนมาก วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยน้ำบำรุงต้นพริกกันครับส่วนผสมก็มีสี่อย่างครับอย่างที่หนึ่งคือน้ำเปล่านะครับอย่างที่สองคือยาพารานี่คือพระเอกของเราเลยครับ เราจะใช้ประมาณห้าเม็ดนะครับ ยาพาราแก้ปวดลดไข้ใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับส่วนผสมตัวที่สองก็คือไข่ไก่ครับไข่ไก่จะมีวิตามินโปรตีนจำนวนมากและมีแคลเซียมสูงด้วยครับและส่วนผสมตัวสุดท้ายคือโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสใช้ได้ทุกยี่ห้อเช่นกันครับ โดยเราจะนำยาพาราไปทุบให้ละเอียดแบบนี้เลยครับและเทใส่ภาชนะเป็นอย่างแรก อย่างที่สองเราจะมาใช้เป็นผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมต ตัวนี้นะครับเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เร่งดอก ทำให้ต้นพืชแข็งแรงด้วยครับและทำให้ต้นพืชติดผลได้จำนวนมากเลยครับ ตัวสุดท้ายเราจะมาใช้เป็นไข่ไก่นะครับ หนึ่งฟองครับ เราตีไข่ให้แตกและยาพาราจะต้องละลายด้วยนะครับ โดยเราจะใช้น้ำเปล่าใส่ถังฉีดพ่นหรือกระป๋องป๊อกกี้ก็ได้ครับเราจะใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรและเราใส่ปุ๋ยน้ำลงไปรวมเลยครับ ก่อนที่เราจะนำไปฉีดพ่นเพื่อเร่งดอกให้กับต้นพริกนะครับเราควรเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที เมื่อเราปลูกต้นพริกไปแล้วต้นพริกของเรานะครับไม่ค่อยติดดอกและออกผลเลยนะครับลองใช้ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ฉีดพ่น เราจะนำมาฉีดพ่นนะครับตอนช่วงเช้าทุกๆเจ็ดวัน ควรฉีดพ่นให้ทั่วต้นพริกเลยนะครับ เมื่อเราฉีดพ่นตอนช่วงเช้าใช้ไปแล้วประมาณสามครั้งหรือเกือบเกือบหนึ่งเดือนนะครับ ต้นพริกเรานะครับก็จะติดดอกออกผลให้เราเห็นแบบนี้เลยครับ เราควรฉีดพ่นติดต่อกันและต่อเนื่องเลยครับจะทำให้ต้นพริกดอกไม่ร่วงหล่นง่ายด้วยครับและจะเริ่มติดผล เมื่อเราใช้ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ฉีดพ่นเป็นประจำผลลัพธ์เราจะได้แบบนี้เลยครับต้นพริกจะติดผลกิ่งแทบหักแบบนี้เลยครับได้ผลดีมาก และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับดูสิครับกิ่งแทบหักผลลัพธ์แบบนี้ดีที่สุดสำหรับในการปลูกต้นพริกให้ติดผลผลิตได้แบบนี้ครับ และอีกไม่นานเราจะเห็นผลลัพธ์แบบนี้พริกจะแก่ ดกเต็มต้นเก็บกินได้ทั้งปี และผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นำปุ๋ยน้ำสูตรนี้ไปเร่งดอกต้นพริกและทำให้ต้นพริกติดผลจำนวนมาก และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับปุ๋ยน้ำสูตรนี้ช่วยเร่งดอกต้นพริกดีมากและอีกไม่นานต้นพริกจะติดดอกและออกผลให้เราเก็บผลผลิตได้จำนวนมากดกจนกิ่งแทบหักเลยครับ